อายุไม่ใช่ตัววัดของการเป็นผู้นำที่ดีนะครับ หลายๆคนคิดว่าเรามีคุณวุฒิมีวัยวุฒินะครับว่าเฮ้ยเราทำงานมานาน แล้วเราก็เป็นผู้นำโดยอัตโนมัติเลย ผมบอกให้เลยว่าไม่ใช่ มีถึงตำแหน่งงานก็ยิ่งไม่ใช่อีก เพราะว่าการที่คุณมีบารมีกับคนอื่นเนี่ย คุณไม่ใช่มีแค่วัยวุฒิการทำงานที่สูง หรือคุณทำงานได้นาน แต่คุณจะต้องมีทั้งผลลัพธ์ มีทั้งความรู้ มีทั้งทักษะ มีทั้งเขาเรียกอะไรอ่ะ การแก้ปัญหาได้ดี ทั้งหมดเลย แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ทั้งหมดเลยคือสิ่งที่เป็นบารมีที่แท้จริงในการวัดว่าคุณเป็นผู้นำจริง ๆ หรือเปล่า คุณเซนส์ว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า คุณแก้ปัญหาลูกน้องคุณได้เปล่า คุณมีบุคลิกที่ดีหรือเปล่า คุณมีทักษะความรู้หรือเปล่า ทั้งหมดนี่แหละ คือสิ่งที่ตัววัดมากกว่าอายุหรือคุณวุฒิของคุณนะครับ ทั้งหมดนั้นต้องลองดูดีๆครับว่าถ้าคุณจะแค่คิดว่าอายุเป็นตัววัดว่าคุณเป็นผู้นำแล้ว อันนั้นเป็น old fashion ละ เราเป็น new gen ละ เราต้องวัดด้วยเขาเรียกว่าทักษะและความสามารถอย่างแท้จริงครับผม